ทางคณะกรรมการคิดตัวอักษรภาษาอังกฤษครับ ขึ้นต้นด้วยอะไรก็ได้
อือฮึ
น้องจะต้องบอกคำศัพท์ บอกเป็นตัวสะกดด้วยนะครับ บอกว่าคำคำนี้สะกดอย่างไรอ่านว่าอย่างไรแปลว่าอย่างไร ให้ได้ห้าคำทำสิ่งนี้ภายในเวลา สามสิบ วินาทีครับ
อืม
ลองนึกนะลูกนะ ตัวอักษรภาษาอังกฤษท่านกรรมการครับ A ถึง C A ถึง Z เนี่ยครับ
เอ Z
อะไรก็ได้ พี่หอยครับ
ฮะ
ขอตัวอักษรหนึ่งตัวครับ
ผมตอนแรกนะจะเอา H ผมผมเรียนตั้งแต่เด็กไง
ครับ
H ชุบ <laughs> ไม่เอาดีกว่าไม่เอา เอาอันนี้ว่ะ E
ตัว E จับเวลาครับ
E N G L I S H English อังกฤษ E N G I N E E R Engineer วิศวกร E N O K I M U S H R O O M Enoki mushroom เห็ดเข็มทอง
โอ้โห
E X P E N S I V E expensive แพง E L E C T R I C L I N E electric line สายไฟ
โอ้โห
แล้วถ้าผสมสองคำได้ไหมคะ
สองคำเลย
ยังยังยังไงครับ
พยัญชนะสองตัวอยู่
อ๋อหมายถึงกรรมการจะขอมีพยัญชนะสองตัว ตัวอักษรสองตัว
ค่ะ อ่า
แล้วให้น้องสร้างคำ
ใช่ค่ะ
คือเมื่อสักครู่เนี่ย ตัวอักษรตัวเดียว คราวนี้กรรมการจะมีสองตัวอักษร
ค่ะ ค่ะ
อ่า
อันนี้ยากนะ
ใช่แล้วจะให้คำที่เป็นพยัญชนะของภาษาอังกฤษที่เป็นสระด้วย A E I O U พวกนี้อ่า
เงื่อนไขเวลายังเหมือนเดิมนะครับ ขอ สามสิบ วินะครับ ลองดูนะลูกไม่ได้ไม่เป็นไร
ค่ะ
ค่ะ
ขำๆขำๆครูง้อลองดูนะครับ ขอสองตัวอักษรครับ
ค่ะ E E
E
and U
U
E กับ
yeah
U
<laughs>
พร้อมนะลูก ไปครับ
D A U G H T E R daughter ลูกสาว D L I C I O U S delicious อร่อย E N O U G H enough พอ Y O U R S E L F yourself ตัวคุณ E U R O P E Europe ทวีปยุโรป
ห้าคำครับเอ่อมีทวีปยุโรป มี yourself ใช่ไหมลูก มี delicious มี
yourself delicious
Daughter.
daughter ลูกสาว
daughter แล้วก็มี
enough.
enough
อืม
ถูกต้องทั้งห้าคำครับ
อ๋อ